เอาละครับ ถ้าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราทำการรีวิวอัปเดตนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นการพาทุกคนไปตีบอสใน World หนึ่งนะครับ คลิปนี้จริงๆมันควรจะลงนานตั้งแต่อัปเดตก่อนแล้วแต่ว่าด้วยความที่มันอัปเดตพอดีผมก็เลยถือโอกาสรีวิวแล้วกันว่าในบอสไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง อย่างแรกผมจะเตรียมยาไว้ก่อนนะ ผมเตรียมเงินไว้ละ สี่พันแปดร้อย นะครับ ใช้ยาสัก สี่สิบ อันพอนะครับ ผมก็ประมาณ ประมาณ สองพันหกร้อย นะครับ ซื้อไว้เลยครับจำเป็นมากครับผม ที่เหลือเดี๋ยวเราไปอัพอัพอาวุธกันอัพเกราะอัพอาวุธนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอัพกันครับ ขั้นตอนการใช้ยาก็ไม่มีอะไรมากครับ กดเปิดอาวุธ equipment ไปที่ item แล้วกดแล้วก็ equip ยาก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับผมแต่ผมแนะนำให้ใช้แค่หลอดนี้ก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ระดับสีเหลืองนะครับ เพราะว่ามันมันแพงเกินไปนะครับ ทีนี้พอเราจะมาอัปเกรดเราก็ทำการใช้คริสตัลซึ่งผมมีย่อยเต็มเลยนะครับ แต่ผมจะย่อยของที่ผมไม่ได้ใช้ก่อน ย่อยไป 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 ย่อยไปนะครับ ทีนี้แล้วก็มาอัปเกรดกันนะ แล้วที่ผมจะอัพคือชุดเกราะนะครับ อัพ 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 กระบองเต็มแล้วเนาะ แล้วก็ทีนี้ก็ไปที่ เอ่อ จะอัพ rapier ดีไหมไม่เอาเดี๋ยวอัพดาบแล้วกัน อัพ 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 โอเคครับผม ทีนี้ โอเคละ อัพแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ใช้ดาบกัน ผมจะใช้ดาบเป็นแหละในการลงครับผม เพราะว่าดาบมันลงง่ายนะครับ เดี๋ยวแล้วแต่คนถนัด แต่บางคนก็จะใช้เจ้า rapier แต่ผมใช้ mace กับเนี่ยแหละ เพราะว่า mace ผมมันมีอันนี้อยู่นะครับ เรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า เรียกว่าอะไรวะ มีมีมี stat enchant อยู่นะครับ ที่ติดมาแต่กำเนิดนะครับผมทุกคน แต่เราขอใช้เป็นเจ้า ผมคงต้องแทงให้เพื่อนนะครับ เพราะงั้นต้องใช้เป็น mace ดีกว่าครับในการตีทำ damage เพิ่มเติม ไป let's go ทุกคน เดี๋ยวหกสิบวิ เราจะไปเจอกับบอสที่ไม่รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ เพราะว่าอัปเดตก่อนแม่งตีโคตรง่ายเลยบอสอะเอาจริง <coughs> เฮ้ยภาพโคตรเท่ขอ cap ไว้หน่อยละกัน โคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่อะเท่มาก โคตรเท่เอาจริงเท่มาก ชอบชอบเท่ท่านี้มาก เฮ้ยโพสท่าเนี้ยโคตรเนี้ยโคตรเท่อะเฮ้ย โอ้โห เท่จัด ขอเทป save ไว้รัวๆเลย แล้วผม save ไว้รัวๆเลยทุกคน นี่ นี่ save ไว้รัวๆเลย ไปขอนั่งนี่ก่อนนั่งนี่นั่งนี่ นี่ อ่ะมานี่ อ่ะ <laughs> ว่ามันเกย์จังวะ เอ็ก ดี นะ ขอ save ไว้หลายรูปทุกคนแม่งเท่มากรูปนี้ อ่าเรื่อง feel แบบเหมือนแบบอะไรนะทีมทีมอ่ะเออทีมทีม ทีมจ๋าเลยช็อตเนี้ยทุกคน แล้วทำไมพวกเราเป็นชุดอย่างนี้กันวะอ๋อผมนั่งอยู่โอเค map แม่งยังไม่โหลด อ๋อแสงยังไม่เข้านะครับ บอสกำลังมาทุกคน let's go อย่างแรกก็มอนก่อนเดี๋ยวผมจัดการมอนให้เพื่อนก่อนนะครับ มอนเริ่มต้นก็จะมีมาสามตัวพอเลือดบอสเหลือครึ่งหนึ่งก็จะมี เอ่อมีมอนสแปมชุดใหญ่มาเลยครับก็บิ๊กเบิ้มเลยนะเดี๋ยวผมเคลียร์ให้เพื่อนเอง อย่างแรกหน้าที่แรกคือเราก็ต้องล่อมอนก่อนจัดการมอนให้เรียบร้อย จะมาจัดการมอนก่อนนะครับ เพราะมอนมันก็ค่อนข้างสู้ง่าย มา โบะ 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 โอเคโอ้โหปิวมันนี่ได้ไงวะ ตรงนี้ไม่ต้องใช้รีเลือดไม่ต้องใช้รีเลือดนะครับผมฟันสดเลยครับ เดี๋ยวเรามาตีรอบแล้วค่อยกดฮิวครับผมไม่ต้องรีบ อีตีรอบตีรอบตายมาตีรอบ โอเคทีนี้ก็กดเลือดเลยครับเอาเลือดเลยเฮ้ยเกือบตุย ตะกี้ไม่ตุยหรอกเพราะว่าเลือดผมเพียงพออยู่แล้วครับผม พอเลือดเหลือประมาณสักเจ็ดสิบอีกสักรอบในการไม่ไม่ออกเลยดีกว่า save ไปก่อนได้แล้วได้แล้วได้ไม่เป็นไรอีกสักรอบหนึ่ง โอเคเลือดมันลดแล้วแล้วก็ลงกันดีกว่าครับทุกคนอย่างนี้ลงเลยนะครับเดี๋ยวมันจะกระโดดนะครับ ง่ายๆนะไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวเรารอเลือดกันก่อน go back กันเราถอยกันก่อนนะมานั่งชิวๆกันก่อนนะ แต่อย่านั่งนะทุกคนนะอย่านั่งนะอย่านั่งนะครับอย่านั่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเลือดบอสเหลือครึ่งละซวยนะครับ ตอนนี้อาจจะนั่งได้แต่หลังๆห้ามนะครับห้ามนั่ง แต่เราไปช่วยอะไรใช้ตามจำเป็นไปเลยครับผมไม่จำเป็นต้องเสียดายยานะครับผมเพราะว่ามันเน้นเน้นเร็วก็ดีที่สุดนะครับผม โอเคสวิชกันนะผัดกันสวิชหลายๆรอบครับผมมันค่อนข้างดีอะระบบเพื่อนและเพื่อนทีมดีก็คือเข้าใจกันเล่นง่ายๆอะ อืม แล้วคือผมก็เล่นกับทีมนี้มาสักพักแล้วเขาก็เล่นค่อนข้างที่จะเข้าใจกันดีครับผม แล้วเราก็จะเตรียมกดยา เตรียมเตรียมเขาก็สวิชกันแล้วเออ เรารอสวิชกันนะครับไม่ต้องรีบร้อนกดฮิวเลยครับกดฮิวเสร็จแล้วก็มาหลบให้เพื่อนล่อต่อ เราสวิชกับเพื่อนมาเดี๋ยวเรามารับ damage ให้เพื่อนแทน สวิชเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาซับ โอ้ ปึ๊บลงก่อนนะครับอันนี้ต้องลงก่อน แล้วก็กด skill สับไป อืม โอเคอันนี้ผมเจ็บแล้วทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรผมยืนได้อยู่ครับ ต้องลงละให้เพื่อนสวิชต่อครับผมแล้วกดยาแล้วก็ไปรอฮิวสักหน่อยแล้วก็สวนต่อครับ ผัดกันฮิวผัดกันสวนเงี้ยครับทุกคนเห็นไหมพอเล่นกันเป็นทีมมันก็สบายนะสี่คนทำไมสู้ไม่ได้ มี item สักหน่อยก็พอสู้ได้แล้วครับไม่จำเป็นต้องใช้ item เหมือนผมก็ได้นะจริงๆอ่ะแค่ยาเยอะสักหน่อยสักสี่สิบห้าสิบอ่ะเตรียมไว้เลย ผมไม่เชื่อนะครับใครที่บอกว่าเล่นสี่คนสามคนไม่ได้ไม่จริงนะครับอย่าไปเชื่อ ไม่ผมไม่ได้พูดนะผมเคลียร์ผมเคลียร์บอสได้ตั้งแต่ผมเวล ใช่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 ต้องระวังเลือดให้ดีถ้าเลือดเหลือเจ็ดสิบมันนำให้ลงเพราะว่าบอสมันมี one shot skill อยู่นะครับต้องระวังด้วยทุกคน ตอนนี้ถึงขั้นตอนนี้เราก็ใช้ดาบดีกว่าเพื่อความว่องไวในการตี อืมมา เดี๋ยวรอมันตีอีกรอบนึงก่อนแล้วค่อยสวิชไป ตอนนี้ไม่ถึงเราช้าสั้นไปนะครับเราพุ่งมาเลย โบ๊ะนะครับตีโดนละ สวิชให้เพื่อนสวิชกันโอเค อันนี้เดี๋ยวแทงให้อีกรอบหนึ่งครับแล้วก็กดยา เราตีกัน ยาสวน ฟันยาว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 ช็อตนี้ฟันยาวผม ลอดขาไปเรื่อยลอดขาไปเรื่อย อึ๊บโอเคครับเราเจ็บอย่างนี้เราต้องลงแหละ ได้ได้อยู่ อืมโอเคลงกันทุกคนเลือดเจ็ดสิบแล้วเดี๋ยวเราจะอันตรายครับผม ถึงจุดนี้รอก่อนรอก่อน เราเลือกขึ้นสักร้อยแล้วค่อยเข้าไปเล่นครับพอมันตีเรากดฮิวต่อเลยเราก็จะเล่นต่อด้วยสองจังหวะเลย ไม่มีอะไรบอสชิวๆมากตอนนี้โอ้โหแม่งทุบกระเด็นเลย โหดจัดบอส โอเคกดฮิวสวน ฮิวสวนฮิวสวนฮิวสวนโอเค ฮึบแทงไปอย่างเงี้ยแล้วก็สบาย พยายามกด skill พุ่งให้ตรงกับจังหวะที่บอสสับไปแล้วนะครับมันจะได้ไม่เสียเลือดฟรีนะครับ งั้นเราพุ่งไปโดนสับพอดีซวยนะครับ ตีสดเลยตีสด He may second now ต้องระวังตรงนี้เขาอาจจะพุ่งได้นะครับผม แต่เราลงอะไรกด skill ไม่เป็นไรครับ skill ดาบไม่จำเป็นต้องใช้ skill พุ่งก็ได้หลักๆอะหลักๆใช้ skill พุ่ง อย่าพลาดตรงพุ่งนะทุกคนนะเฮ้ยมันจะสวนละกดฮิวเลย อย่าพลาดตรงนี้นะครับอย่าพลาดนะเลือดเหลือ ห้าหมื่นแล้วไหวไหมแป๊บเดียวเองใครบอกว่าตีเป็นชั่วโมงไม่จริงนะครับสามสิบนาทียี่สิบนาทีพอแล้ว ชั้นหนึ่งมันไม่มีอะไรอยู่แล้วปะ โอเคชิลนะพอผัดสันสวิชมันก็ง่ายสี่คนก็เพียงพอสำหรับชั้นหนึ่งครับแต่ชั้นสองก็ต้องเยอะหน่อย แต่ในอนาคตมันก็คงจะง่ายอะชั้นสองอะ โอเคเดี๋ยวเราเตรียมสวิชเลยรอ cooldown สักหน่อยแล้วก็เลือดให้ครบสักร้อยหนึ่งก่อนค่อยเข้าไปเล่นครับ มาเลือดจะร้อยแล้วเข้าเลยก็ได้ครับ โบ๊ะนะครับผม อุ้ยเสียเลือดอะไรอย่างเงี้ย ดับไปก่อนนะครับ ปึ๊บกดฮิวสวนนะครับก็จะเป็นการเสียเลือดโดยตัดทอนเลือดออกไป ทีนี้ก็ชิลสับต่อยาวๆอุ้ยโดนสับไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรแม่งติดบั๊กนะครับอันนี้ มีบั๊กก็ช่างมันนะครับเล่นได้ครับผมผมมาเพื่อเอาของครับไม่ได้สนใจครับ คุณบั๊กผมก็แค่เล่นต่อครับผมไม่ยาก มาพักก่อน อืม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  โอเคแล้วเรามันจะโดดมาทางนี้แต่ว่ามันโดดไม่ติดนะครับเราก็พักก่อนได้นะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็สามารถพักได้ครับชิวๆชิว <laughs> ชิลชิปเลยอะตรงเนี้ยคือตี้มันเล่นเป็นมันก็สบายอะครับต้องระวังแต่ต้องคอยสวิชให้เพื่อนด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนตุยนะเราก็โดนลองเชิงไปหนึ่งทีแล้วผมก็กดฮิวสวนไปหนึ่งที แล้วทีนี้ผมกด Y เพื่อจะเข้าหลบหลังมันแล้วผมจูก งงงงบอสอึ้งอะไรของมันวะ บอสบอกมึงทำอะไรครับ นี่ไงซอยขาบอสอืมโหดูตูดบอสดิตูดใหญ่เนาะ นี่ล่าสุดกูมานั่งวิเคราะห์ตูดบอสเลยวะเนี่ย มันต้องว่างแค่ไหนทุกคนเนี่ยความว่างขณะเล่น dungeon นะทุกคนเห็นปะ อืม ชิลว่าทุกคน ดูผมเล่นก็ชิลอย่างเงี้ยพอไปเล่นเองระวังตุยนะครับระวังด้วยทุกคน อันนี้คือผมบอกไว้ก่อนนะผมเล่นมาพอสมควรแล้วเพราะงั้นอย่าอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับแบบไอความแบบ แบบ feel แบบพูดเหมือนง่ายนะอย่าอย่านะครับอย่านะครับ entertain ล้วนๆทุกคนนะแต่ความเป็นจริงมันก็มีความรู้สึกสนุก entertain อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าอย่าทำแบบนี้เลยดีกว่า <laughs> อย่าเอาเป็นตัวอย่างเลยดีกว่าครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วมึงยังไงกลัวบอสนะ มันจะโซโล่กับพี่อะไม่น้องไม่น้อง ก็ไม่ได้เสียวาอะไรอยู่แล้วโอ้โหเจ็บชิบหาย อืม อืม อืมอืมอืม โอ้เจ็บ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 วันนี้พักก่อนเดี๋ยวเพิ่มมันเข้าเลสแต่มันไม่น่าจะเข้าเลสหมดแล้วมันเข้าแค่รอบเดียวทุกคน มายาซื้อมาสี่สิบคุ้มเลยทุกคนได้ใช้ต่อในอนาคตด้วยเพราะว่า ยังไงมันก็พอเลยแค่นี้เดี๋ยวก็หมดแล้วเดี๋ยวมันก็ตายแล้วแก่แล้วเนี่ยเดี๋ยวตุยจริงต้องระวังด้วยนะครับตอนนี้ก็ทำตัวเป็นเด็กดีนั่งชมเพื่อนๆสู้กันนะครับผม โอเคในระหว่างพูดที่ทุกคนก็อย่างที่เห็นนะครับบอสมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ว่าแค่เตือนให้ระวังเดี๋ยวคือ rage mode ของบอสหรือคือโหมดความโกรธความคลั่งของมันนะครับมันก็จะแบบอ่าแล้วก็ระเบิดพลังออกมาแล้วก็โดดตูมตามตูมตามเหมือนตัวนัดที่กำลังตกลงพื้นนะครับทุกคนก็เห็นภาพเนาะ ก็ประมาณนี้ครับระระหว่างการลงบอสนะครับ แต่บางจุดผมก็จะแบบแบบตัดไปบ้างนะทุกคนแบบมันมันมันดูพูดเยอะไปเดี๋ยวมันน่ารำคาญนะครับผมหรือใครอยากให้ดูแบบไม่ตัดก็ได้นะครับผมก็ชิลนะจัดให้ได้นะครับ ด้วยความอินดี้ของผมเท่านั้นผมก็จัดให้ได้นะครับการลงคลิปแบบไม่ตัดอะมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับบอกไว้ก่อน บอกไว้งั้นแหละเออไม่ได้อยากให้ฟัง <laughs> คนดูบอกกูก็ไม่ได้อยากฟังพูด <laughs> ไปทีนี้ไปต่อกันนะครับเราก็ตีบอสกันต่อ มาในระหว่างที่เราเห็นเพื่อนเป็น background เราก็นั่งพากเราตั้งนานเราก็จะเอานี่ขาบอสไปแดกกันเลยนะครับแล้วก็ เสียบตูดบอส ต้องเม้นปากด้วยความหมั่นใจและสะใจแล้วหล่อเล็กน้อยนะครับผม แล้วกูจะเม้มปากทำไมเวลาพูดไป เดี๋ยวก็ได้กัดลิ้นเขาสักวัน โอเคสับต่อสับต่อสับต่อและซอยจุไอ้บอส แล้วผมซอยจุน้องบอส น้องบอสบอกอย่ารังแกหนูอย่าบูบี้หนู แล้วผมไม่ไหวแล้วเห็นหางมันน่าตัดแล้วผมเสียบหางเลยนะครับตัดหางชาวไซย่าเลยนะครับอย่างนี้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นคนออกมามันมันจะเป็นกับชาวไซย่าที่ไม่มีหางนะครับ โอเคโลกเอ๋ยดราก้อนบอลเกิดขึ้น แล้วผมสดกับมันแล้วผมซอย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 แล้วกูตายแน่อะไรอย่างเงี้ยกูว่าอนาคตกูเดท Easy ครับได้หกร้อยนะครับสำหรับเงินแล้วก็ อี พี อีกสามร้อยนะครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องจูโฮมมิ่งแต่ก่อนจะไปนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปในตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นประตูไป World สองนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วครับทุกคนเราก็เดินไปหาบันไดแล้วก็อ๋อนี่มันบันไดสวรรค์ชัดแต่มันมืดจังวะโอเคครับลืมเปิดไฟสงสัยสวรรค์ลืมเปิดไฟครับสงสัยค่าไฟโดนตัดอ่ะประมาณนั้นทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องจูโฮมมิ่งนะครับนี่ก็จะเป็นการ teleport ไป ฟลอร์สองชั้นสองนะครับ โอ้ยติดน้ำติดลิ้นแล้วเนี่ย <coughs> น้ำลายคอแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับ ขอบคุณมากที่มารับชมคลิปผมโดนบอสเกย์นะครับผมทุกคน ไปละ จุ๊บจุ๊บ
死んでいる。